สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์นะคะ ดวงความรักนะคะ ประจำปีพ.ศ. 2564 นะคะ คนวันศุกร์นะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์นะคะ โดยรวมนะคะนะความรักนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าเป็นคนโสดนะคะนะว่าความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในปีพ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ว่าคนเกิดวันศุกร์นะ จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนเกิดวันศุกร์8ดาบนะ เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่อีโก้สูงนะ เป็นคนที่ดื้อรั้นนะคะ ไม่ค่อยจะฟังใครเอาแต่ใจนะคะนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักได้นะคะ เพราะตัวคุณเองนะคะ ใบที่2นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะนะ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ6ดาบนะคะ ดูเหมือน คุณจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักอยู่นะคะ ในปีนี้8เหรียญคุณมองในเรื่องของรายได้ <laughs> คุณมองในเรื่องของ การเงินมากกว่าความรักนะเรียกว่าคุณโฟกัสไปในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ Judgment นะคะนะก็เรียกว่าคุณเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์ความรักนะคะ ปาฏิหาริย์คู่แท้นะคะ คุณเชื่อว่าคนเราถ้าเป็นคู่กันก็ไม่แคล้วกันนะคะ แต่ไม่ใช่คู่กันฉุดรั้งหรือยื้อยุดยังไงนะคะ มันก็จะจากกันไปอยู่ดีนะคะนะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะ สี่ไม้เท้านะคะนะ ก็เรียกว่าคุณอยากมีความรักดีๆนะ คุณอยากมีความรักที่มั่นคงนะคะ แต่คุณไม่ค่อยจะมั่นใจในความรักสักเท่าไหร่เลยนะ คุณไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในความรักนะคะนะ สองเหรียญคุณกังวลใจนะคะ คุณคิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าคนที่อยู่กับคุณทุกวันนี้นะคะ เขาใช่คู่คุณไหม เขารักคุณไหมนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณไหม The Sun นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ก็เรียกว่า คุณอยากที่จะมีบุตรนะคุณอยากตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะ คุณอยากจะมีลูกคุณอยากเติมเต็มความรักหรือคำว่าครอบครัวนะคะ ด้วยการมีลูกนะคะ แต่มีราชินีพระจันทร์ด้วยนะ อ่ะ มาดูนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำปี64นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะเอาคนโสดก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ ทิฐิสูงเหมือนกันนะอีโก้สูงนะคะนะคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะเป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามนะ คุณเป็นคนที่เรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวนี้ต้องดูเนี้ยบไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะนะ คุณเป็นคนที่มองในเรื่องของความรักนะคะนะคุณเชื่อใน เรื่องของรักแท้นะคะนะคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ถ้าคุณจะมองใครสักคนหนึ่งนะคะนะเป็นคู่ชีวิตนะคะคุณจะมองว่าบุคคลคนนั้นเขาจะต้องมาเปย์คุณเขาจะต้องมาช่วยเหลือคุณได้เขาจะต้องมาโอบอุ้มคุณนะคะนะจากสภาวะนะคะความทุกข์ที่คุณ ลำบากอยู่ได้นะคะเขาจะต้องเข้ามาช่วยเหลือคุณได้รวมถึงคนคนนั้นเขาจะต้องมีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงด้วยนะถ้าเป็นคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่าสาวโสดนะคะหรือหนุ่มโสดนะคะคนวันศุกร์นะจะมองในเรื่องของ ความมั่นคงการงานความเหมาะสมนะคะมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะบางคนนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะใครที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะในปีนี้ความรักมันยังคลุมเครืออยู่นะคะมันยังไม่ชัดเจนนะคะนะใครบางคนอาจจะตกไปเป็นมือที่3นะคะของบุคคลอื่นได้นะคะนะ ก็ต้องให้รอบคอบด้วยนะคะนะรวมถึงถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้าไม่อยากให้คุณมองในเรื่องของผลประโยชน์นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมองในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักคุณจะไม่เจอความรักดีๆเลยนะคะนะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะการงานการเงินนะคะหาความมั่นคงให้กับครอบครัวมากกว่าโดยบางครั้งนะคะคุณอาจจะละเลยหน้าที่นะคะนะ การเป็น สามีที่ดีการเป็นภรรยาที่ดีนะคะนะคุณอาจจะหลงลืมนะคะบางสิ่งบางอย่างไปทำให้ความรักของคุณนะคะกับคู่ของคุณเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะนะมันจะเกิดช่องว่างเกิดขึ้นนะคะนะคนเราพอห่างไกลกันมีช่องว่างเกิดขึ้นปัญหามือที่สามมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะหรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะมองว่าคู่ที่คุณอยู่ด้วยใช่คู่แท้ไหมใช่คู่รักไหม เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ไหมถ้ามีคนใหม่เข้ามาอีกมีคนมาเสนอความรักดีๆให้โดยที่เขาจะช่วยเหลือคุณได้ คุณอาจจะเผลอไผลปันใจไปให้เขาได้นะคะนะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์นะระมัดระวังนะคะในเรื่องของความรักด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันนะคะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจกันนะคะนะรวมถึงบางครั้งต่างคนก็ต่างทิฐิสูงเหมือนกันนะคะนะไม่ค่อยจะยอมกันนะคะใครที่มองในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักนะคะ คุณอาจจะสูญเสียความรักดีๆไปก็ได้นะ รวมถึงคนที่มีคู่นะคะ ก็เรียกว่าในปี64นี้นะถ้าคุณอยากจะตั้งท้องตั้งครรภ์นะให้หันมาเอาอกเอาใจดูแลกันให้มากขึ้นนะคะอย่าโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากจนเกินไปนะคะ คุณมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะนะเพราะว่ามีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะนะจะมีในเรื่องของการกำเนิดนะคะนะ เรามาดูกันแบบละเอียดนะคะ เดือนมกราคมนะคะได้4ไม้เท้านะคะ คนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะก็เรียกว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมากกว่าความรักนะคะนะคุณกำลังมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเป็นหลักนะคะเพราะคุณเชื่อว่าถ้าครอบครัวมั่นคงคุณมีหน้าที่การงานที่ดีคนในครอบครัวคุณก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันนะแต่สี่ไม้เท้ามันยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะเรียกว่าถึงคุณจะทำงานไปด้วยนะคะนะแต่คุณก็ไม่ทิ้งที่จะห่วงครอบครัวนะคุณไม่หลงไม่ลืมที่จะดูแลเอาใจใส่ครอบครัวนะคะนะคุณก็ยังแบ่งปันเวลาได้ถูกต้องในเรื่องของงานบ้างครอบครัวด้วยนะคะนะหรือสี่ไม้เท้าช่วงนี้คุณกับครอบครัวคนรักของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะการทำกิจการเล็กๆภายในครอบครัวนะคะนะ ก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้เรียกว่าคุณมักจะอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะนะคุณยังไม่โฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ พอเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะคุณได้ไพ่6ดาบนะคะนะ6ดาบคุณกับคู่ครองคนรักคุณอาจจะอยู่ในสภาวะห่างไกลกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันด้วยหน้าที่ด้วยการงานนะคะอาจจะทำงานคนละจังหวัดคนละสถานที่อาจจะมีในเรื่องของการถูกโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณกับคู่ครองคนรักคุณห่างไกลกันนะคะนะความรักมันดูห่างเหินกันนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันการมีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าระยะเวลานะคะจะเป็นคนไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คนโสดนะคะนะใครที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่6ดาบขึ้นมานี่อยู่ในสภาวะที่ความรักมันยังไม่ชัดเจนมันยังคลุมเครืออยู่นะคะนะ มันยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรักนะคะนะถ้าเป็นไพ่6ดาบนะคะ ต่อไปนะคะเดือนมีนาคมนะคะคุณได้9ไม้เท้านะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะหมอฟ้าเชื่อว่าคุณน่าจะมีในเรื่องของการระหองระแหงกันเกิดขึ้นแล้วล่ะ9ไม้เท้านะเพราะคุณไม่ค่อยมั่นใจในคู่ครองคนรักนะคะคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่ใจว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม คุณกังวลคุณกลัวนะคะว่าเขาจะนอกใจคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ นะรวมถึงนะคะคุณอาจจะกำลังคิดหลายๆอย่างอยู่ในหัวก็ได้นะเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกนะคะนะในช่วงนี้มันจะมีความคิดที่สับสนกับตัวเองเกิดขึ้นนะคะนะในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะพอเดือนเมษายนนะคะคุณได้ไพ่2เหรียญนะคะถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่าคุณยังโฟกัสไปในเรื่องของการเงินมากกว่านะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเดือนนี้คุณมีปัญหากับคู่ครองคนรักของคุณแล้วนะคะความรักของคุณมันสั่นคลอนนะคะนะ เรียกว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีความลังเลนะคะนะสับสนนะคะไม่มั่นใจในความรักในครั้งนี้หรือใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณหรือเขานะคะอาจจะอยู่ในสภาวะที่ เปลี่ยนไปนะคะนะอาจจะมีบุคคลที่3มือที่3เข้ามานะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าในเรื่องของความรัก2เหรียญนะคะนะก็เรียกว่าความรักช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังอยู่กับมรสุมของชีวิตนะคะนะมันจะมีในเรื่องของมรสุมชีวิตเข้ามานะคะความเหนื่อยยากความลำบากการพลัดพรากการห่างไกลกันนะคะนะมันจะทำให้คุณและคู่ครองคนรักของคุณนะคะเกิดช่องว่างกันเกิดขึ้นนะคะหรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเหนื่อยกับความรักในครั้งนี้อยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ พฤษภาคมนะคะนะคุณได้ไพ่เดอะซันนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะในเดือนนี้นะคะนะเดอะซันขึ้นมานะคะนะรวมถึงความรักของคุณนะคะเรียกว่าคุณอาจจะ กำลัง happy กำลังสุขสันต์ในเดือนนี้นะคะนะบางคู่นะคะถ้าโสดก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจด้วยนะคะนะก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นการศึกษาดูใจกันเกิดขึ้นนะคะนะแต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะเรียกว่าการที่คุณตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะมันจะทำให้ความรักของคุณนะคะสดใสขึ้นนะคะ happy ขึ้นนะคะหันมามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะหมอฟ้ามองโดยภาพรวมว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะนะ ต่อไปนะคะเดือนมิถุนายนนะคะราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่มิถุนายนคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะ ใครที่อาจจะแอบมีกิ๊กมีคนแอบคุยนะคะหรือตัวคุณอาจจะหลงลืมเผลอไผลนะคะนะโอนเอ็นนะคะแบ่งปันใจไปให้กับบุคคลอื่นนะคะที่ไม่ใช่คู่ครองของคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะช่วงนี้นะคะคุณจะมีสาวโสดนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีหญิงสาวสวยงามนะคะนะเรียกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณอาจจะเผลอไผลหลงไหลนะคะไปกับเธอได้นะคะนะจนลืมไปเลยนะคะนะว่าแฟนคุณมีอยู่แล้วนะคะ รวมถึงคนโสดนะคะต้องระมัดระวังนะคะนะเราอาจจะตกไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นโดยที่เราไม่คาดคิดได้นะคะ ขออนุญาตขยับไพ่นะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักของคนวันศุกร์นะคะ อุ้ยขอโทษนะเดือนกรกฎาคมนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะอัศวินถ้วยขึ้นมานะคะก็เรียกว่าจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามานะคะคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะจะมีความรักดีๆเข้ามานะคะมีคู่มีที่ปรึกษาที่ดีเข้ามานะคะแต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะนะก็เรียกว่าอัศวินถ้วยขึ้นมานะคะนะคุณกับคู่ครองคนรักนะคะยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอยู่นะคะนะยังไม่อยู่ในสภาวะของการเลิกราหย่าร้างนะคะทะเลาะกันงอนกันเคืองกันนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันอภัยให้กันด้วยนะคะนะ มาดูเดือนสิงหาคมนะคะเดือนสิงหาคมได้ไพ่ Chariot นะคะก็เรียกว่าคุณกับคู่ครองคนรักนะคะนะอาจจะอยู่ในสภาวะที่ห่างไกลกันนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยการงานนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้นนะคะนะ ก็เรียกว่าความรักช่วงนี้มันอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเงียบเหงานะเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะหรือบางคู่นะคะอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยๆกับความรักนะรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียเหลือเกินนะคะกับความรักครั้งนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายน8ไม้เท้าดูเหมือนคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่นะ คุณจะไม่ค่อยใส่ใจสนใจนะคะในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะกำลังศึกษาดูใจกันนะคะนะพูดคุยกันนะคะ ต่อไปนะคะเดือนตุลาคมนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ เดือนนี้นะคะถ้าเป็นคนโสดนี้คุณกำลังรอคอยความรักดีๆนะคะนะ คุณกำลังมองหาความรักดีๆนะคะเรียกว่าจะมีความรักดีๆเข้ามาด้วยนะคะราชินีถ้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าคุณควรจะหันมาเอาอกเอาใจดูแลความรักนะคะดูแลคนรักคุณให้มากขึ้นนะคะนะเรียกว่าราชินีถ้วยใครบางคนก็เรียกว่าได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เอาอกเอาใจดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ คุณหันมานะคะทำความเข้าอกเข้าใจดูแลความรักของคุณได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวนะคะนะ1เหรียญ มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ครองคนรักนะคะนะหรือคุณกับคู่ครองคนรักคุณอาจจะมีในเรื่องของการร่วมหุ้นนะคะนะร่วมลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะนะถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่ต้องเปย์นะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมานี่ต้องสายเปย์นะคะนะคุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับการพาแฟนนะคะการพาคนรักคุณนะคะไปเที่ยวนะคะไปพักผ่อนนะคะ มาดูนะคะเดือนธันวาคมนะคะความรักของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนธันวาคมสี่ดาบเลยนะความรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะนะอยู่ ในสภาวะที่เรียกว่า มันนิ่งๆนะมันหงอยเหงามันเงียบเหงานะคะสำหรับคนที่มีคู่นะสี่ดาบมันอยู่ในสภาวะที่อาจจะมีปัญหากันนะคะคาราคาซังกันนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันงอนกันนอยกันนะคะน้อยใจกันเกิดขึ้นได้นะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าสี่ดาบขึ้นมานะบางสิ่งบางอย่างคุณก็ควรจะนิ่งนะคะนะ รอให้ต่างคนต่างก็อารมณ์เย็นก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมานะคะปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะนะหรือคุณอาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่ ยอมเขายอมคนรักนะ อาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่อ้อนวอนนะคะขอร้องนะคะนะ แล้วก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่คุณต้องอยู่ในสภาวะที่จำยอม กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะสี่ดาบนี้ <laughs> อยู่ในสภาวะที่รอคอยอย่างเดียวเลยนะเรียกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะนะอยู่นิ่งๆนะคะนะอาจจะกำลังเจ็บปวดใจกับความรักอยู่ก็ได้นะคะ ภาพรวมความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะปี64นะคะหมอฟ้ามองว่าถ้าเป็นคนโสดนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจทันทีนะคะนะ มีโอกาสที่จะได้พบรักได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะนะ หรือใครบางคนนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะบางคนความรักนะคะมันอยู่ในสภาวะที่คลุมเครือนะคะยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะความรักของคุณนะคะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะคุณจะมองไปในเรื่องของรายได้ความมั่นคงกับครอบครัวนะคะจนบางครั้งความรักของคุณกับคนรักนะคะมันจะห่างไกลกันมันจะไม่มีเวลาให้กันนะคะแล้วมันจะเป็นความรักที่เงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะมันจะเกิดปัญหามือที่3เกิดขึ้นได้นะคะนะถ้าคุณและคู่ของคุณนะคะนะห่างไกลกันนะคะหรือใครบางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะใครบางคนได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะ ถูกยกย้ายเนาะหน้าที่การงานนั่นเองนะคะทำให้ความรักของคุณมันห่างไกลกันมันเกิดช่องว่างเกิดขึ้นนะคะนะมันจะมีในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะแต่ดวงความรักของคนวันศุกร์นะคะหมอฟ้ามองว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะนะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ หมอฟ้ายังมองว่าความรักของคุณนะคะ ยังไม่อยู่ในสภาวะเลิกราหย่าร้างกันนะคะ แต่ความรักของคุณมันอยู่ในสภาวะที่คาราคาซังกันมากกว่านะคะ ยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ เพราะเรียกว่าคู่ของคุณเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะคะ คู่ที่ผ่านความลำบากมาด้วยกันนะคะ เป็นคู่ที่ก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันนั่นเองนะคะทำให้ความรักของคุณมันก็เลยไม่สามารถที่จะตัดกันได้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับความรักของคนวันศุกร์นะคะ ประจำปีพ.ศ. 2564 นะจ๊ะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ